สวัสดีค่ะ สาวบุรีรัมย์ในต่างแดน สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่สวนค่ะ เอาถ้วยเอาชามมาเมี้ยนจ้ะ เดี๋ยวทำความสะอาดข้างในนี่แล้วก็รับแขกได้แล้วจ้า นี่จ้ะ อันนี้มันเป็นแก้วที่แบบทำความสะอาดมาแล้วแหละ ก็เลยมาเช็ด เช็ดอีกเทื่อนึง เช็ดแก้ว ไว้ต้อนรับแขกนะคะ อ๋อ เห็นบ่ ใสสะอาด แต่ว่าเอามาเฮ็ดต่อ เช็ดอีกเทื่อนึง เอาฝุ่นออก เฮาบ่เห็นเนาะ ข้างในมันมีฝุ่นบ่ เพราะว่าประมาณบ่าย 3 4 โมงแลงนี่มันจะเริ่มหนาว ตอนนี้ก็หนาวอยู่ แต่ว่าก็ใส่ แต่ว่าตอนแบบค่ำมามันสิหนาวแฮง เช็ดจานวนไป อันนี้เช็ดแก้วก่อน
Ach, da war ein Dings drin hier. Das So, die Sackkarre. Da müssen wir die Sackkarre holen, wenn du Mittagessen holst.
จ้ะ ได้เวลาถางหญ้ากันแล้ว เด้อ เด้อ ถางหญ้าเด้อบัดนี้ พี่น้อง อันนี้ปลูกไปแล้ว ลองปลูกกระเทียมเบิ่ง อันนี้ นี่ค่ะ บ่ได้รดน้ำ เพราะว่าน้ำเขาพอละเปิด ลองปลูกกระเทียม ปลูกพริก ยาวอาลาดมาหมดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้รอเบิ่งว่าต้นอีหยัง ถ้าแม่นกินบ่ได้ก็สิเอาออกนะคะ เราจะไม่ปลูกดอกไม้ ตรงนี้เราจะปลูกแต่ผักค่ะ ข้างในเราก็ เพาะเมล็ดแล้วนะคะ มาดูผลงาน แปลงแรกของวันนี้นะคะ ก็จะได้แต่ละแปลงโอ้ นี่ค่ะเดี๋ยว ค่อยทำไปนะคะเฝ้า ข้างในเสร็จแล้วนะคะ